GOMO GUIDE วันนี้ ขอแนะนำการซื้อแพ็กเกจโรมมิ่งง่ายๆ โดยที่แพ็กเกจโรมมิ่งของ GOMO สามารถใช้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ประเทศทั่วโลก วันนี้ขอแนะนำแพ็กเกจโรมมิ่งที่ขายดีที่สุด แน่นอน GOMO ขอแนะนำแพ็กเกจ Roaming Asia and Australia สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้ได้ สามสิบสอง ประเทศในแถบเอเชียและออสเตรเลียสำหรับเพื่อนๆที่กำลังวางแผนไปประเทศสุดฮิตแบบญี่ปุ่น เกาหลี จีน ฮ่องกง กดซื้อผ่านแอปพลิเคชัน GOMO ทำอย่างไรไปดูกัน เริ่มที่เปิดแอปพลิเคชัน GOMO ขึ้นมานะคะ เลือกไปที่เมนูร้านค้า จากนั้นกดเลือกเมนู Package Shop และเลือกแพ็กเกจโรมมิ่งจากแถบเมนูด้านบนได้เลย แพ็กเกจโรมมิ่งทั้งหมดจะปรากฏบนหน้านี้ เพื่อนๆกดซื้อได้เลยค่ะ แอดมินเลือกเป็นแพ็กเกจ Asia and Australia ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้อินเทอร์เน็ต เจ็ด กิกใช้ได้ สามร้อยหกสิบห้า วันเลย ซึ่งในแอปพลิเคชัน GOMO มีหลายช่องทางให้เพื่อนๆเลือกชำระเงินตามความต้องการของเพื่อนๆเองนะคะ แต่คราวนี้แอดมินเลือกจ่ายด้วย Rabbit Line Pay เมื่อเลือกช่องทางการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มซื้อเลย จากนั้นจะมี pop-up ยืนยันการชำระเงินอีกครั้ง เพื่อนๆกดตกลงได้เลยค่ะ เมื่อกดตกลงเรียบร้อยแล้วแอปพลิเคชัน GOMO จะพาเพื่อนๆไปสู่แอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อชำระเงิน เพื่อนๆสามารถดำเนินตามขั้นตอนได้เลยนะคะ และเมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้วแอปพลิเคชัน ไลน์ จะพากลับมาที่แอปพลิเคชัน GOMO อีกครั้ง และจะมี pop-up ให้รอ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือน ยืนยันการซื้อแพ็กเกจโรมมิ่งกดตกลงได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นการซื้อแพ็กเกจโรมมิ่งเรียบร้อยแล้ว เย้ พร้อมบินได้เลย ซึ่งแพ็กเกจ GOMO Roaming สามารถซื้อล่วงหน้าได้นาน สามสิบ วันเลยนะคะ หรือจะซื้อแพ็กเกจก่อนบินก็ได้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถเช็คแพ็กเกจของตัวเองง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน GOMO ได้ด้วย สามารถเช็คอินเทอร์เน็ตคงเหลือพร้อมวันหมดอายุได้เลยค่ะ นอกจากแพ็กเกจ Roaming Asia and Australia เราก็มีแพ็กเกจอื่นๆด้วยนะ GOMO พร้อม Go มาก อย่าลืมไปซื้อกันนะ กดเลยที่ gomo dot th.